สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยพี่ รถสวยๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆกับต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี ปีใหม่ไม่น้อยคิดถึงต่าย คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับผม ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ได้เรื่องได้รถ ได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนพี่ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ต่ายด้วยนะครับ มา วันนี้มาอีกหนึ่งวัน เอารถไปใหม่ ไม่น้อยๆมาอีกแล้วครับ ไม่วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสามพัน โล ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบ จดพฤศจิกายน สวยๆ เบาๆ เล็กๆ กระทัดรัด ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดี ใช้ได้ทั้งครอบครัว ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ นี่แหละครับ กับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ปีจดทะเบียนสวยๆ เลย ปี สองพันยี่สิบ พฤศจิกายนจด ไมล์ สองหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย cc สาม สูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า สวยสดดี ขายไม่แพง ขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายแค่นี้พอพี่ เรทผ่อนไม่ดาวเลยสักบาทเดียวเนี่ย จัดเต็ม จัดไปเลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาท ระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปี เท่านั้นได้เรื่องพี่ มา ห้องเครื่อง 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 โอ้ยร้อนไปหน่อยนะครับ กลางแดด กลางแดด เนี่ยแหละนะ เดิมๆ ทุกอย่าง สวยๆ กริบกริบสามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า หนึ่งพันสองร้อย cc เบนซิน เอ บี เอส Airbag นะครับ กุญแจสตาร์ท เนี่ยแหละเกียร์ออโต้ สีเทา GLX Mirage คันนี้ สวยถูกดี หกพันสามร้อย บาท เรทผ่อน เจ็ด ปี ขายจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อต่ายโดยตรงเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับผม ได้รถสวยได้รถดีได้รถมีคุณภาพแน่นอน ซื้อให้ลูกไปมหาลัยสบาย เติมน้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องซ่อม มา ภายในภายใน ภายในสวยๆเลยพี่ เชิญครับ กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะ กุญแจสตาร์ทเบาะผ้า โอ้โห สะอาดกริบเบาะไม่ช้ำ แอร์เย็น เพลงเพราะมากเนี่ยแหละ กับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE GLX ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบ ขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หกพันสามร้อย บาท เรทผ่อนไม่ต้องดาวเลยสักบาทเดียว ศูนย์ เก้า สี่ ห้ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ติดต่อต่ายโดยตรงเลยนะครับพี่ add ไลน์ได้นะเบอร์นี้ ติดตามช่องทางนี้ให้หน่อย เพราะฉะนั้นรถที่สวยแบบนี้ฝากไว้เลยพี่ ฝากไว้ในใจพี่ๆ เพื่อนๆ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หกพันสามร้อย บาทต่อเดือน เจ็ด ปี ครับผม สวัสดีครับ